ช่วงนี้มาดูเรื่องของการลักลอบขนไม้พยูงกันบ้างค่ะ ก็เป็นการสนธิกำลังกันกับเจ้าหน้าที่ในจังหวัดศรีสะเกษร่วมกันไล่ติดตามคนร้ายนะคะ ที่ก็เร่งเครื่องหลบหนี สุดท้ายแล้วเนี่ยคนร้ายหลบหนีไปได้ แต่ก็สามารถได้ไม้พยูงที่เป็นของกลางมาค่ะ เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองทหารและตำรวจจังหวัดศรีสะเกษสนธิกำลังร่วมกันตรวจยึดรถกระบะยี่ห้ออีซูซุสีบรอนซ์ทะเบียนบใบไม้ททหาร 8279 กรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นรถติดโครงเหล็กใช้ผ้าใบสีฟ้าปิดทับลักลอบขนไม้พะยูงค่ะ โดยรถคันนี้เนี่ยมีลักษณะตรงกันกับที่สายข่าวรายงานมา ว่าจะมีการลักลอบขนไม้พะยูงเพื่อส่งออกไปขายทางประเทศเพื่อนบ้าน พอคนร้ายขับมาถึงที่บริเวณหาดขยูงด้านทิศใต้ที่เขื่อนตาจู เจ้าหน้าที่ก็ได้แสดงตัวเพื่อขอตรวจค้น แต่คนร้ายกลับเร่งเครื่องหลบหนี แล้วก็ใช้เส้นทางริมอ่างเก็บน้ำหลบหนีไปจนถึงบริเวณทางด้านทิศตะวันตกของอ่างเก็บน้ำห้วยตาจู ที่บ้านกันซอมใต้ตำบลกันซอมอำเภอขุนหาญ คนร้ายตัดสินใจหักรถถลายพุ่งลงอ่างแล้วก็กระโดดน้ำหนีไปได้ค่ะ จากการตรวจสอบเบื้องต้นก็พบไม้พะยูงแช่น้ำทั้งหมด 78 ท่อน ซึ่งถ้าหากว่ากลุ่มนายทุนสามารถส่งขายไปยังต่างประเทศได้ มูลค่าก็จะสูงกว่า 6,200,000 บาท ซึ่งเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็ได้ช่วยกันลำเลียงนำไปส่งพนักงานสอบสวนที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรกันซอมนะคะ เพื่อดำเนินคดีแล้วก็ขยายผลไปยังผู้กระทำความผิดต่อไปค่ะ